เจ๊มาลีแห่งกัมพูชา สตรีหมายเลขหนึ่งคนนี้ของจริง ปากแจ๋วยังกับปืนกล ไม่ต้องยิงสักนัด แต่ฆ่าคนทั้งโลก ยอมใจนางจริงๆ เสียงสะเทือนจากแนวเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ไม่ใช่เพียงเสียงของกระสุนหรือเสียงปืน แต่ยังเป็นเสียงแห่งถ้อยคำอันแหลมคม เสียงของการสื่อสารที่พุ่งทะลวงแนวความจริง จนทำให้ทั้งสองประเทศต้องหันกลับมามองกันใหม่อย่างระแวดระวัง ในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียด เกิดชื่อหนึ่งที่โด่งดังชั่วข้ามคืน ชื่อของหญิงสาวผู้ก้าวขึ้นมาเป็นกระบอกเสียงอย่างเต็มตัวให้กับรัฐบาลกัมพูชา เธอคือมาลีโสเจียตา หรือที่คนไทยตั้งชื่อให้ใหม่ว่า เจ๊มาลีโฆษกหญิงแห่งกระทรวงกลาโหม ที่ปากกล้า พูดเร็ว รัวเหมือนปืนกล ข้อมูลจากเธออาจไม่แม่นยำ แต่ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนเทียบเท่าขีปนาวุธ แต่เมื่อเรามองจากมุมของประชาชนไทยแล้ว เราจะเห็นว่า เจ๊มาลีไม่ได้เพียงเป็นนักสื่อสารของประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น แต่เป็นตัวแทนของสงครามข้อมูลที่กำลังแผ่ซ่านไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่คือเรื่องราวของเธอ ผ่านสายตาของพวกเราชาวไทย ที่แม้จะอยู่ในสงครามข่าวสาร แต่ยังคงยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานของความจริง มาลีโสเจียตา เกิดในครอบครัวสามัญชนที่เมืองกำปองจาม เมืองแห่งทุ่งนาและแม่น้ำโขงในดินแดนกัมพูชาตอนกลาง เธอเติบโตมาท่ามกลางสังคมชายเป็นใหญ่ แต่กลับไม่เคยยอมจำนนต่อกรอบที่สังคมขีดไว้ให้ เธอย้ายเข้ามาศึกษาต่อที่พนมเปญ เมืองหลวงของประเทศที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากสงครามกลางเมืองสู่ยุคสมัยแห่งความหวัง มาลีเลือกเรียนทางด้านกฎหมายและบริหาร ซึ่งถือเป็นเส้นทางที่ไม่ธรรมดาสำหรับผู้หญิงในสังคมกัมพูชายุคนั้น หลังสำเร็จการศึกษา มาลีเริ่มงานรับราชการที่กระทรวงกิจการสตรี ก่อนจะไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญในพรรคประชาชนกัมพูชา ซึ่งเป็นพรรคการเมืองหลักของประเทศ จากบทบาทของเจ้าหน้าที่ระดับต้น ไม่นานนัก เธอก็ได้รับตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม พร้อมทั้งดำรงตำแหน่งโฆษกประจำกระทรวง ซึ่งถือเป็นจุดพลิกผันของชีวิต เพราะในหน้าที่นี้เองที่ทำให้เธอมีโอกาสสื่อสารกับประชาคมโลก และเริ่มปรากฏตัวในสื่อระหว่างประเทศ ท่ามกลางความไม่แน่นอนของการเมืองภายในประเทศ และแรงกดดันจากนานาชาติ มาลีไม่เคยลังเลที่จะออกมาแถลงการอย่างมั่นใจ บางครั้งถึงกับตอบโต้ด้วยภาษาที่ดุดัน จนเธอได้รับฉายาว่า โฆษกเหล็กจากสื่อกัมพูชา ในยุคที่เสียงปืนดังเพียงไม่กี่นัด แต่ข้อความหนึ่งบรรทัดกลับส่งผลถึงความรู้สึกของผู้คนนับล้าน การรบในสนามข่าวสารจึงไม่ใช่เรื่องรองอีกต่อไป มาลีโสเจียตา โฆษกหญิงแห่งกระทรวงกลาโหมกัมพูชา คือผู้เล่นคนสำคัญในสมรภูมินี้ ด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ถ้อยคำรัวดุจปืนกล และความสามารถในการห่อหุ้มข้อมูลให้กลายเป็นอาวุธ เธอจึงกลายเป็นปืนข่าวสารที่ยิงไม่หยุดและยากจะหลบเลี่ยง เมื่อเกิดเหตุปะทะตามแนวชายแดนตะวันออกของไทย เรื่องราวมากมายถูกนำเสนอจากฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะคำแถลงของเจ๊มาลีที่ออกมาทุกวันราวกับเป็นสื่อประจำของรัฐ เธอกล่าวอ้างว่าฝ่ายไทยเป็นผู้เริ่มเปิดฉาก ใช้อาวุธต้องห้าม และยิงข้ามเขตแดนไปยังประเทศที่สาม ข้อมูลเหล่านี้แม้จะดูน่าตื่นตระหนก แต่กลับไม่มีหลักฐานยืนยันจากแหล่งอิสระใดๆ และหลายครั้งถูกตรวจสอบแล้วพบว่าขัดแย้งกับข้อเท็จจริงในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงข้ามพรมแดน การเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์ในฝั่งกัมพูชา หรือแม้กระทั่งข้อกล่าวหาว่าไทยใช้ระเบิดเคมี ทุกอย่างล้วนถูกโต้แย้งจากฝั่งไทยทันที พร้อมแสดงภาพถ่าย เอกสาร และข้อมูลจากสื่อระดับสากลเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ แต่ในสนามข่าวสารคำว่าช้ากว่าก็แพ้ยังเป็นจริง แม้ข้อมูลจากไทยจะถูกต้องกว่า แต่ข้อความของเจ๊มาลีก็มักจะกระจายออกไปก่อนอย่างรวดเร็ว และถูกแชร์ซ้ำโดยกลุ่มผู้สนับสนุน จึงเกิดภาพลวงตาที่ว่า กัมพูชากำลังตกเป็นฝ่ายถูกรังแก ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว หลักฐานจากภาพดาวเทียม และรายงานขององค์กรนานาชาติ กลับชี้ชัดตรงกันข้าม ในฝั่งประเทศไทย เจ๊มาลีไม่ได้เพียงเป็นเจ้าหน้าที่รัฐของประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น แต่เป็นตัวละครเอกที่ผู้คนพูดถึงกันทั่วเมือง ไม่ใช่เพราะเธอสวย ไม่ใช่เพราะเธอมีอำนาจใหญ่โต แต่เพราะปากของเธอที่สามารถกระหน่ำข้อมูลได้ทุกวัน คนไทยเรียกเธอว่าเจ๊มาลีวัลปาระ หมายถึงการออกมาแถลงข่าวทุกวัน พร้อมปาระเบิดคำพูดใส่ประเทศไทยอย่างไม่หยุดหย่อน เปรียบเสมือนระเบิดข้อมูล ที่พอโยนออกไปแล้วก็กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ทันที บางวันเธออ้างว่ากองทัพไทยล้ำเขตแดน บางวันบอกว่าทหารไทยใช้อาวุธร้ายแรง นับเป็นรายวันที่ไม่ต่างจากรายการข่าวช่วงเย็น ประชาชนไทยหลายคนเริ่มเบื่อหน่ายกับข้อมูลที่ไม่ได้รับการตรวจสอบ บางคนถึงกับทำมีมล้อเลียนการแถลงของเจ๊มาลี ขณะที่นักวิชาการด้านความมั่นคงบางราย ถึงกับระบุว่าเธอคือสงครามจิตวิทยาเคลื่อนที่ แม้จะมีผู้คนจำนวนมากในโลกออนไลน์ให้ฉายาเธออย่างขำขัน แต่สิ่งที่คนไทยให้ความสำคัญไม่ใช่แค่คำพูดของเจ๊มาลีเท่านั้น แต่เป็นการเตรียมใจว่า โลกยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องยิงปืนเพื่อทำลายประเทศอื่น เพียงแค่พูดให้ดัง พูดให้เร็ว และพูดให้ซ้ำก็สามารถเขย่าความเชื่อของประชาชนอีกฝั่งได้ แม้จะมีเสียงปืนเป็นฉากหลัง และข่าวลือเป็นเสียงพื้น แต่ประเทศไทยก็ไม่เคยเลือกใช้วาทกรรมบิดเบือนเป็นเครื่องมือในการปกป้องเกียรติภูมิของชาติ เมื่อคำกล่าวหาจากฝั่งกัมพูชาหลั่งไหลออกมาราวกับกระแสน้ำไหลเชี่ยว ฝ่ายไทยกลับเลือกความนิ่งเป็นอาวุธ และข้อมูลจริงเป็นเกราะกำบัง พร้อมเปิดเผยหลักฐานตามลำดับด้วยน้ำเสียงของความสุภาพแต่หนักแน่น นอกจากหน่วยงานภาครัฐแล้ว ยังมีนักวิชาการ ทหารนักคิด นักการทูต นักข่าวพลเมือง และประชาชนจิตอาสาจำนวนมาก ที่รวมพลังกันตรวจสอบข้อมูลจากฝั่งตรงข้ามอย่างเป็นระบบ เพื่อโต้กลับด้วยข้อเท็จจริง เสียงของเจ๊มาลีอาจยังคงดังก้องอยู่ในบางพื้นที่ โลกออนไลน์อาจยังคงเต็มไปด้วยข้อมูลที่บิดเบือน และบางคนอาจยังหลงเชื่อถ้อยคำที่ฟังดูน่าสะเทือนใจ แต่ในสายตาของคนไทย ความจริงยังคงหนักแน่น และศักดิ์ศรียังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ ประเทศไทยอาจไม่ใช่ประเทศที่ตะโกนเสียงดังที่สุดในเวทีโลก แต่อย่างน้อยเราเป็นประเทศที่พูดในสิ่งที่เป็นจริง และยืนยันในสิ่งที่พิสูจน์ได้ เจ๊มาลีอาจเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของสงครามข่าวสาร แต่ประชาชนชาวไทยคือทัพหน้าของการสื่อสารที่อิงบนรากฐานของเหตุผลและความอดทน เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชาติที่มั่นคง ไม่ใช่ชาติที่พูดเก่ง แต่คือชาติที่ยืนอยู่บนเส้นแห่งความจริง และภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนเป็น ขอให้เสียงแห่งความจริงของไทยก้องกังวานยิ่งกว่าทุกถ้อยคำที่บิดเบือนในโลกนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะครับ รายงานจากช่อง YouTube ปุ๊ระเบิดขวด สวัสดีครับ